โอบอกได้ไหม
อัดไปแล้วอ่ะอัดไปแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องดิฉัน Preedawan Dueanchai ค่ะเป็นนักวิชาการสาธารณสุขจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่ได้มาพูดที่สถานีอนามัยบ้านโคกแห่งนี้ค่ะก็ดีใจมากๆเลยที่ชาวบ้านโคกทุกคนนะคะมารวมตัวกันที่สถานีอนามัยบ้านโคกแห่งนี้ค่ะขอเรียกแทนตัวเองว่าน้องหนูแล้วกันนะคะความจริงแล้วเราก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกันแต่ว่าเพื่อความที่ว่ากระชุ่มกระชวยดูสาวขึ้นแล้วกันค่ะคราวนี้น้องหนูนะคะจะมาพูดถึงเรื่องควันธูปควันพิษนั่นเองค่ะ ค่ะควันธูปควันพิษเนี่ยเป็นโทษกับร่างกายเรามากๆเลยแต่ขอบอกว่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยมักจะชอบไหว้พระทำบุญกันใช่ไหมคะค่ะแล้วควันธูปเนี่ยมันจะการไหว้พระเนี่ยค่ะได้บุญค่ะแต่ก็ได้โทษเหมือนกันค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยนะคะควันธูปภายในบ้านค่ะหลายคนมักมีการจุดธูปไหว้พระกันภายในบ้านควันธูปก็จะอบอวลอยู่ในบ้านค่ะซึ่งเนี่ยแหละค่ะร่างกายเราสูดดมเข้าไปค่ะก็จะเกิดการสะสมอยู่ในร่างกายค่ะทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆได้เช่นโรคภูมิแพ้หรือโรคมะเร็งปอดนั่นเองค่ะส่วนอย่างที่สองนะคะคือการจุดธูปภายในวัดค่ะตัวนี้แหละค่ะเป็นอันตรายสำหรับพี่น้องทุกคนมากๆเลยค่ะเพราะว่าหลายคนในที่นี้นะคะที่ฉันเชื่อว่าชอบเป็นคนที่ทำบุญเข้าวัดใช่ไหมคะเพราะหน้าตาแต่คนดูสดใสกระชุ่มกระชวยกันหมดเลยนะคะหน้าเหมือนดิฉันเลยค่ะค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามีเทศกาลเกี่ยวกับศาสนาของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอย่างแรกเลยคือวันออกพรรษาวันออกพรรษาเนี่ยเราก็จะมีการจุดธูปไหว้พระไปเวียนเทียนกันที่วัดควันธูปก็จะตลบอบอวยไปหมดเลยพี่น้องเคยปะคะเวลาที่เราสูดดมควันธูปไปมากๆเราจะรู้สึกระคายเคืองตาก่อนแล้วก็รู้สึกแสบตาน้ำตาไหลบางคนก็คิดว่าเราร้องไห้ใช่ไหมคะแต่ความจริงเราไม่ใช่นะคะและจะมีอาการแบบเจ็บคอหายใจไม่ออกอย่างนี้บางคนก็ถึงขั้นปวดหัวหรือหมดสติลงได้เลยเนี่ยค่ะค่ะเนี่ยนะคะก็คือเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคภูมิแพ้หรือโรคมะเร็งปอดนั่นเองค่ะ ค่ะจากประสบการณ์นะคะที่ดิฉันเนี่ยนะคะทำงานที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยเวศมาเกือบ10 ปีนะคะก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยเดินเข้าโรงพยาบาลมาก็จะมีอาการไอคอกๆแคกๆ <coughs> ประมาณนี้ค่ะนี่แค่คือตัวอย่างนะคะแต่ความจริงเนี่ยโอ้โห รุนแรงยิ่งกว่านี้อีกค่ะเห็นไหมคะว่าภัยจากควันธูปเนี่ยมันร้ายแรงสำหรับเรามากเลยค่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะวันนี้นะคะน้องหนูนะคะมีวิธีการหลีกเลี่ยงควันธูปมาบอกค่ะก็คืออย่างแรกเลยนะคะคือการปิดเอาผ้าปิดปากปิดจมูกผ้าที่สะอาดนะคะผ้าเช็ดหน้าหรือหน้ากากอนามัยค่ะเพื่อป้องกันควันธูปได้ค่ะอย่างที่สองใช้เมื่อจุดธูปเสร็จแล้วนะคะให้เอาธูปจุ่มลงในน้ำหรือจุ่มในทรายแล้วก็กอปักลงในกระถางค่ะค่ะ แล้วเห็นไหมคะว่าภัยจากควันธูปเนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของเราเลยค่ะดีแต่จะให้โทษกับร่างกายเราเสียอีกค่ะทั้งโรคภูมิแพ้โรคมะเร็งปอดค่ะดังนั้นนะคะดิฉันอยากให้ทุกคนค่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสียใหม่ค่ะเพื่อที่เราจะได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานเราต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ